กราบเรียนคุณ
สวัสดีครับ
กราบเรียนคุณครูที่เคารพรัก และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้พวกผมสามทับเจ็ดกลุ่มที่ เก้า จะมารายงาน รายงานเกี่ยวกับ วิธีการทำข้อที่ เก้า ขอเชิญรับชมคลิปของพวกเราได้แล้วนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำข้อที่ เก้ากันนะครับ แบบฝึกหัด สองจุดสอง โอเค เริ่มกันเลยครับ เอ่อ ทีนี้เราโจทย์ก็จะให้มาตัวสองสมการ
มึงถ่ายเลยคนไม่เห็นอ่ะ
เออ แล้ว
ถ่ายไปเล่นถ่ายไปเล่น
ตัวแรกผมจะให้เป็นเป็นเป็นสมการที่หนึ่งนะครับ ส่วนบรรทัดที่สองเป็นสมการที่สองอ่า ทีนี้ ผมจะกำจัด x ก็คือเอามาลบกัน ก็จะเป็นสมการที่หนึ่งเอามาลบสมการที่สองก็จะได้ x ส่วนสองลบ y ลบ x กำลังสองลบ สาม y เท่ากับศูนย์ลบลบโอเค ทีนี้ก็จะได้หนึ่งนะครับ x x กับลบ x ตัดกันไม่เหลือ ลบ y บวกกับลบ สาม y เป็นลบ สี่ y ทีนี้ลบสี่ลบ สี่ y คูณ y อยู่ย้ายข้างลบสี่ลงไปด้านล่าง ลงไปหารเป็นหนึ่งส่วนลบสี่อ่า ทีนี้เราก็จะได้ y กันแล้วนะครับ ทีนี้ต่อไป เราก็เอา y เข้าไปแทนในสมการ ผมเลือกที่จะเอาไปแทนในสมการที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น x กำลังสองลบ
เฮ้ยอะไรติดขากูวะ
ลบ
<laughs> นึกออก
หนึ่งส่วนสี่
อย่าโอนมันกูทำงานอยู่
เท่ากับศูนย์
โอนมัน
ต่อมาก็จะเป็น
อะไรติดขากูวะ
บวก ลบบวกหนึ่งส่วนสี่ x กำลังสอง x กำลังสองแล้วก็ย้ายหนึ่งส่วนสี่ไปอีกฝั่งหนึ่งจะกลายเป็นหนึ่งติดลบ ทีนี้ก็ใส่รูทเข้าไป ข้อนี้ตอบครับว่า
มึงเขียนมึงเขียนเลขสี่ให้ถูกน่าดีนะ
ไม่มีคำตอบ
ออกมาถ่ายให้ทุกอย่างเห็นทุกอย่างละ
เพราะว่าใต้รูท
เออ
ไม่ติด
ใต้รูดไอ้สัส
ลบครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ
ไม่รู้
ขอบคุณครับ
ใต้รูดด้วยนะ